สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่ปาล์มก็พาทุกคนมาดูบ้านใหม่ของพวกเรานะคะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการ built-in ค่ะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูชั้นบนนะคะ ห้องที่เราไปดูกันห้องแรกก็คือห้องของน้องน้ำขิงนั่นเอง นี่ห้องน้องน้ำโมนะคะ ตอนนี้ อ่า นี่ห้องน้องน้ำขิงแล้วนะคะ นี่คือเตียงชั้นลอยนั่นเองนะคะ หรือเตียงสองชั้นแต่นอนได้ชั้นบนนะจ๊ะ ห้องนี้นะคะแม่จ้างทำนะคะ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะคะ ตอนนี้ยังไม่เสร็จเลย มีชั้นล่างไว้ตั้งโซฟานะคะ แล้วก็มีช่องใส่หนังสือ อ่า บันไดก็มีช่องเก็บของนะคะ นี่น้องนโมนะคะ นี่พาไปดูข้างบนกันค่ะ เตียงนี้ห้าก็ถือว่ากว้างพอสมควรเลยนะคะ เด็กๆชอบมากเลยค่ะ มีตู้เสื้อผ้าใหญ่มาก นี่ห้องแม่ปาล์มเองจ้า บิวอินนะคะ ก็มีตู้เสื้อผ้ากับเตียงนะคะ